เพื่อนมันอ่ะ
เหรอเขาไม่อยู่แล้ว
อืม ไม่อยู่แล้ว
ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาพูดถึงความรู้สึกที่แบบน่าสลดใจครับสำหรับข่าวที่ว่าครูอิ๋ว
ขายน้ำแข็งหน่อยก็หมดเลยนะ
พี่ครูอิ๋วชื่ออะไรนะครูอิ๋วอะ
จุฬารัตน์
ครูอิ๋วจุฬารัตน์นะครับ ที่เสียชีวิตไปกับ คนที่โอ้โหพี่คนนั้นนะไม่น่าไปทำพี่แต่ผมสงสารเขามากเลยผมดูโอ้โหผมรู้สึกสลดใจมากเลยวันนี้ผมมานั่งกินข้าวอยู่กับพวกป้าๆที่หน้าหอพักนะครับ นี่กำลังกินอร่อยเลยครับ นั่งกินครับ <laughs> ครับผมแต่ผมก็
เรียกหัวเลือด
มีความรู้สึกว่า
เดี๋ยวนะ
ทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วยสงสารของสงสารพี่คนเป็นแฟนร้องไห้เลยครับ อืมก็ขอให้ครูอิ๋วไปสู่สติสุสุคตินะครับ ก็ ขอให้คนที่ทำไทยทำบาปทำเวรทำบาปทำเวรทำกรรมไว้อ่ะคนร้ายนะขอให้ใช้เวรใช้กรรมไปแล้วกันนะครับ แต่ไม่สมควรเลยครับ ผมว่า เทพมาวันนี้เทพรู้สึกไม่ดีดูโหสงสารครูอิ๋วมากเลยครับ แล้วก็สงสารพี่คนที่เป็นแฟนนะครับ ก็อยากให้สังคมโลกมนุษย์นี้ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เลยครับ
โหลดเสร็จทำเลือดเลย
ครับ ก็คงแค่นี้แล้วกันนะครับ
ยาย
ขอให้ครูอิ๋วไปสู่สุคตินะครับ ชาติหน้าฉันได้เกิดมาขอให้ครูอิ๋วกลับมาเจอกับพี่พี่คนที่เป็นแฟนพี่นะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ